สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Elizabeth Isabella Collins ค่ะ น้องอลิสค่ะ หนูรักมามีเพราะว่ามามี กับหนูและก็ให้หนูมีชีวิต และก็ให้ น้อง กับน้องที่เพราะว่าหนู alone เพราะว่าหนูไม่มีใครเล่นด้วย
อืม จุ๊บ อืม อืมจุ๊บอืม
ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไร จะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงศรีวิไล ไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร
จะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน กับบางคน ที่ใจ ไม่แน่นอน ลืมเรื่องบางคนไปซบลง ที่ตรงกันแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
รักแม่มาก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 เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้